เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันบ้างนะคะว่าเมื่อคุณเนี่ยตัดสินใจนิ่งเงียบจากเขาบ้าง ไม่วิ่งไล่ตามไม่ส่งข้อความถึงไม่ตาม แล้วก็เหมือนกับไม่สื่ออะไรถึงเขาแล้วเนี่ย เขาจะคิดและรู้สึกยังไงในเมื่อคุณเองก็ตัดสินใจที่จะเงียบไปจากเขาเช่นกันนะ และใบแรกออกมาเป็น10เหรียญนะคะ ก็คิดถึงนะสิคะ จะบอกว่าเป็นความคิดถึงที่ยังมั่นคงในจิตใจ ความคิดถึงที่ยังคงรู้สึกถึงอยู่ตลอดเวลาแหละ แต่ในความคิดถึงตัวเองก็มีคนข้างกายอยู่ด้วยแล้วหรือเปล่านะ ตัวเขาเหมือนจะมีคอมมิตเมนต์ และดูภายนอกเนี่ยเขาก็เหมือนจะมีความสุขกับคู่ของเขาอยู่ มากอยู่พอสมควรน่ะ ถ้าเป็นคนภายนอกที่มองเข้าไปอะเนาะ แต่ภายในใจลึกๆกลับคิดถึงคุณน่ะ นั่งมองน้องเหมียว นั่งมองสิ่งของบางอย่างที่คุณและเขาเนี่ยน่าจะเคยให้กันและกัน หรือมันเป็นอะไรที่สื่อระหว่างคุณและเขา มันยิ่งทำให้เขายังรู้สึกถึง ยังคงกอดยังเก็บคุณไว้อยู่ในใจเสมอเลย ชาวธาตุดินธาตุไฟและธาตุน้ำก็มาเนาะ ยังคงรู้สึกถึง เรียกได้ว่ายังรักอ่ะ เขารักคนสองคนในเวลาเดียวกันเหรอ สองไม้เท้า The World เขาเป็นคนนิ่งเงียบไปจากคุณก่อน และเป็นคนที่หันหลังให้คุณ เพื่อที่จะกลับไปหาตัวจริงหรือไปเลือกอีกคน แล้วก็สร้างครอบครัวด้วยกัน มีคอมมิตเมนต์กับอีกคนหนึ่งนะคะ ตัวคุณนิ่ง ตัวคุณเนี่ย ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามโชคชะตาแล้วค่ะ คุณไม่ได้วิ่งไล่ตาม คุณไม่ได้อะไรกับเขาแล้ว แล้วคุณก็สามารถมีสติ สามารถควบคุมอารมณ์และควบคุมจิตใจของตัวเองได้เป็นอย่างดีแล้ว คุณใช้ชีวิตของคุณ คุณกลับมาใส่ใจดูแลตัวเอง สร้างความมั่นคงมั่นคั่งให้กับชีวิตตัวเอง แล้วก็บางคู่บางคนก็อาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สานสัมพันธ์กับความรักอื่นๆด้วย ในขณะที่เขาอะมาส่องคุณด้วยนะ มาส่องแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกันค่ะว่าที่คุณนิ่งเงียบไปเนี่ย คุณน่าจะไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นๆแล้วหรือเปล่า เพราะปกติอะดูเหมือนกับว่าเขาเองจะได้รับข่าวสารหรือได้รับอะไรบางอย่างจากคุณอยู่ตลอดเวลาในขณะที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุยกันในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ และเหตุผลสำคัญเนี่ยจากหน้าไพ่ที่มองได้เลยอะ ในช่วงเวลานั้นน่ะเขาคบกับคุณ กับอีกคนหนึ่งที่เป็นคนปัจจุบันเขาไปพร้อมกันหรือเปล่าคะ เขาเป็นคนหันหลังตัดสินใจนิ่งเงียบไปจากคุณ เพราะไปเลือกคนนั้นแล้วก็มีคอมมิตเมนต์ มีการแต่งงาน มีการสร้างครอบครัวด้วยกันแล้ว ในตอนนี้เขาสองคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว เป็นการตัดสินใจที่ตัวเขาตัดสินใจเองนะ จากหน้าไพ่เนี้ย เพราะว่าเขารู้สึกว่าคนคนนั้นเนี่ยสามารถ สร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับเขาได้ สามารถเติมเต็มให้กับเขาได้ในทุกๆเรื่องอะค่ะ คนคนนั้น มีฐานะอะก็ต้องบอกตรงๆอะเนาะ เพราะเขามองเห็นถึงเรื่อง วัตถุ มากกว่า ความรู้สึก ที่มีต่อคุณมากเลยอะตอนนั้น ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เห็นความ มันเหมือนกับ ตัวเขาก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวอะไรขนาดนั้นนะ แต่เหมือนเขาต้องเลือกระหว่างคนสองคน และเขาก็ตัดสินใจเลือกอีกคนนึง เพราะ ในตอนนั้นเขาคิดว่าคนคนนั้นน่ะสามารถ เติมเต็มให้เขาได้ทุกอย่างหรือเปล่า เขาก็เลยเลือกที่จะตัดคุณออกไปจากชีวิต เลือกที่จะหันหลังให้คุณไป แต่ว่าในใจของเขาเนี่ยตั้งแต่วันนั้นที่ตัดสินใจเลือกไปเนี่ยก็ไม่เคยลืมคุณได้เลยนะ เพราะจากภาพของ10เหรียญของสำรับเนี้ยตัวเขาอะทำเหมือนมีความสุขกับอีกคน แต่ในใจกลับนึกถึงอีกคนที่อยู่ในใจ อีกคนที่ไม่ได้อยู่ในชีวิต ยังเก็บทุกความทรงจำ ยังรู้สึกถึง ยังมี passion ถึง ยังส่องโซเชียล ดูคุณอยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยล่ะ แต่ก็เป็นการส่องแบบนิ่งๆ ส่องแบบเงียบๆ สไตล์เขาแหละค่ะ ส่องที่ยังรู้สึกถึง แล้วก็มันไม่เชิงว่ามีความรู้สึกถึงแค่นั้นนะ สองถ้วยใบเนี้ยมันยังคงแบบว่าเป็นอะไรที่ อาจจะเป็นความรู้สึกของเขาด้วยอะ ที่มันเหมือนกับว่าเขาก็รักคุณนะ แต่ที่ตัดสินใจเลือกอีกคนนะก็เพราะว่าอีกคนสามารถเติมเต็มให้กับเขาได้เกือบทุกเรื่องในความรู้สึกของเขาตอนนั้นนะคะ ก็ต้องบอกตามนี้แหละ เดี๋ยวเรามาล้วงหัวใจเขาด้วยไพ่ออราเคิลกับเพิ่มเติมดีกว่านะว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในช่วงนี้เนาะ ช่วงที่คุณก็ตัดสินใจเงียบจากเขาเหมือนกันเนาะ Confusion ความสับสน ความไม่แน่นอน ความไม่ชัดเจน ไม่แน่ใจ รู้สึกเครียดอะ ความคิด เขาเหมือนตัดสินใจอะไรไม่ได้ แล้วก็รู้สึกสูญเสียค่ะ รู้สึกโศกเศร้าเสียใจ โดดเดี่ยวเดียวดาย จะโดดเดี่ยวทำไมคะเนี่ย ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นคนเลือกเนาะ และคามา เขาเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองได้ทำผิดพลาดกับคุณไปในวันนั้นเนี่ย ทุกๆอย่างอะเขารู้นะว่าคุณเสียใจแค่ไหนและในตอนนี้เขารู้สึกได้แล้วค่ะว่าความเสียใจเหล่านั้นมันย้อนกลับมาที่ตัวเขาอย่างชัดเจนเลยเขารู้สึกว่า ตัวเขาไม่มีความสุขเลยกับการตัดสินใจ ในอดีตที่เขาเคยทำลงไป ไพ่แต่ละใบออกมาจากความรู้สึกเขา ทุกคนคะพอเข้าใจแล้วว่าเขาอยากจะสื่ออะไรอยากจะบอกอะไร กับคุณในวันนี้นะ เขาคนนี้อยากจะบอกว่าเขาเสียใจค่ะที่เขาทำแบบนั้นลงไปมันเหมือนกับว่าการตัดสินใจทำแบบนั้นน่ะเพราะว่าในตอนนั้นน่ะเหมือนกับตัวเขาเนี่ยมีหนี้สินภาระมากมาย ที่จะต้องรับผิดชอบแล้วก็เหมือนกับต้อง รีบตัดสินใจต้องหามาเพื่อที่จะชดใช้ให้ทันเวลา นะคะเพราะจากหน้าไพ่ Oracle เหมือนกับว่าใจจริงๆแล้วเขาอยากจะเลือกคุณเขาอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับคุณค่ะ แต่ที่เขาเลือกอีกคน เพราะเรื่องของฐานะทางการเงินจริงๆในตอนนั้นเขามีหนี้สินเยอะแยะมากมายจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าที่ต้องเลือกคนนั้นก็เพราะว่าคนคนนั้นสามารถช่วยเขาได้ มันเหมือนกับเนี่ยใบไพ่ใบเนี้ยเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เขาจะต้องตัดสินใจ ทำเพื่อครอบครัวตัวเองด้วยเพราะตอนนั้นเขา เหมือนกำลังจะบ่งบอกว่าเขาก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองไปทั้งหมดนะ เพียงแต่ว่า มันเป็นอะไรที่เขาต้องตัดสินใจทำแล้วในตอนนั้น เพราะไม่อย่างนั้นเขาอาจจะต้องสูญเสียทุกอย่างไปเลยก็ได้นะคะพอเปิดไพ่ Oracle มามันก็อาจจะพลิกไปนิดนึงนะมันเหมือนกับเป็นการล้วงหัวใจเขาอีกทีว่า เหตุผลอะไรที่เขาถึงเลือกอีกคนแต่ทำไมเลือกไปแล้วก็ดูเหมือนจะมีความสุขเนาะแต่กลับมานั่งคิดถึงคุณก็พอจะเข้าใจค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายแล้วก็ไพ่ใต้สำรับเนาะเขากำลังอยากจะสื่อถึงคุณอยู่ค่ะ Second chance เนาะโอกาสครั้งที่สองแล้วก็อยากจะ return อยากจะขอโอกาสครั้งที่สองอยากจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง อยากจะขอโอกาสแก้ไขทุกอย่าง ใหม่อีกครั้งอ่ะ เหมือนกับ ถึงว่าสิว่า จิตใจเขาร้อนรนเขาไม่เคยปล่อยคุณไปเลยถึงแม้ว่า เขาจะมีอีกคนแต่เขาก็ไม่เคยมีความสุขเห็นไหม เขายังถือกองไฟไว้ในมืออะ ทั้งๆที่เขาสามารถจะวางได้แล้วก็ไปมีความสุขกับคนข้างกายของเขาแต่เขาก็ไม่เคยคิดจะปล่อยคุณเพราะเขารักคุณค่ะแล้วก็ต้องการที่จะเป็นครอบครัวกับคุณตั้งแต่แรกแล้วสองถ้วยใบเนี้ยก็ ถ้าเป็นความรู้สึกที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณก็คือเขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณตั้งแต่วันแรกและจนถึงวันนี้เลยด้วยซ้ำไพ่ใบแรกเป็น10เหรียญไพ่ใบสุดท้าย Wheel of Fortune แล้วก็คือแบบมาเปิดไพ่ใบOracle เป็น Return เนาะเขารักคุณตั้งแต่วันแรกและจนวันนี้เขาก็ยังรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง ก็คงต้องบอกอย่างนั้นละเนาะด้วยเหตุผลที่เขาต้องเลือกอีกคน ก็อย่างที่บอกไป ด้วยเรื่องของฐานะทางการเงินและหนี้สิน ที่เขาคิดว่าคนคนนั้นเนี่ย ช่วยเขาได้ และคนคนนั้นก็ช่วยเขาได้จริงๆล่ะค่ะ แต่ ก็ช่วยได้แค่เรื่องปัจจัยภายนอกเรื่องของ ทางด้านการเงินแค่นั้นน่ะ แต่ความรู้สึก passion ความรักอ่ะ เขาไม่ได้มีให้กับคนคนนั้นเลยจริงๆต้องบอกอย่างนี้นะเพราะในใจเขารักคุณค่ะแล้วเขารู้สึกเหมือนสูญเสียเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปในวันนี้ที่คุณบอกว่าคุณตัดสินใจนิ่งเหมือนกันแล้วเขาจะรู้สึกยังไง เขาเสียใจอ่ะเขาสับสนเขาวุ่นวายมากเลยเขาไม่อยากให้คุณนิ่งไปเขาไม่อยากให้คุณเงียบไปจากเขาแล้วก็แบบ ไม่อยากที่จะให้คุณแบบ ไม่สื่อสารอะไรถึงเขาเลยอ่ะมันยิ่งทำให้เขารู้สึกร้อนรนนะว่ากลัวว่าคุณจะไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นๆจริงๆเพราะตอนนี้เขาก็รู้สึกแบบนั้นว่าที่คุณเงียบไปเนี่ยเพราะคุณมีความสัมพันธ์ใหม่แล้วหรือเปล่าก็จะประมาณนี้นะความรู้สึกของเขายังรักคุณเหมือนเดิมเนาะ เหตุผลที่เขาตัดสินใจเลือกอีกคนไปก็ตามที่บอกไปตอนแรกแหละนะคะก็จะไม่พูดอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็คงจะไม่ขยายความอะไรมากแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วกันเนาะ เรื่องความรักและความรู้สึกการที่คุณตัดสินใจนิ่งเงียบแบบนี้เนี่ยก็เป็นการดีนะคะเพราะเขาคนนั้นเนี่ยเลือกแล้วก็เหมือนกับมีคอมมิตเมนต์ไปแล้วอะ ถ้าหากว่าเขายังรู้สึกรักคุณยังรู้สึกดีกับคุณจริงๆอยากกลับมาจริงๆเนี่ย ก็ขอให้เขาไปเคลียร์กับคนของเขาให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าเนาะถ้ากลับมาแล้วมันยังต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ รักซ้อนกันอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เจ็บปวดกันไปใหญ่แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องด้วยนะคะยังไงเนี่ย ก็ ถ้าคุณเลือกที่จะนิ่งนั่นก็คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วในตอนนี้นะคะและนี่ก็คือความรู้สึกของคนคนนั้นคนที่คุณยังรู้สึกถึงในตอนนี้เนาะ และในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าตัวคุณเองก็มีคนเข้าหาอยู่ เยอะแยะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับก็พอจะมีคนที่ถูกอกถูกใจคุณอยู่บ้าง ก็ลองพูดลองคุยลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองให้กับ สิ่งใหม่ๆบ้างก็ดีนะคะ คือถ้าใครยังคิดจะรอคนคนนี้ก็แม่หมอก็อยากแนะนำนะคะ ให้เขาไปเคลียร์กับคนของเขาเรียบร้อย ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องดีกว่า เราอยู่นิ่งๆ เราไม่ต้องเข้าไปเป็นความวุ่นวาย ถ้าเขาจะจบก็ให้เขาจบกันเองเนาะ มันจะได้ไม่มีประเด็นมีปัญหาอะไรตามกันมาอีกนะคะ ยังไงก็ตามนี้เลยเนาะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ